ดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างหมูเฮา
สบายดี
บายดีป่ะ
ไปขับรถเตรียมตีนระเบิดโชว์สักรอบ
บายดีอยู่บายดี
บ่บ่
เคยเห็นข่าวแล้ว
บ่กะ ฮะ
เห็นข่าวคันเหลืองแล้ว
ไม่ลูกหมากเกียร์มันหลุด
อ๋อ มันหลุด
เกียร์ห้า
อ๋อ
มาตอนไหนนี่
ก็มาได้ประมาณสิบโมงแล้ว
ไหนกุญแจรถใหม่มาให้ดูหน่อย
ไหน
ในรถใหม่
เอ๊ะเอา
บ่มี
อี แล้วมีหลายอัน
ไหนบอกไปออกป้ายแดงกันเลย เอาดูหน่อยไหนป้ายแดงอยู่ไหน
ตัวเสียทอบเนาะ
ว้าย
เฮ้ย เสียทอบยังวะโอ้ย
เขินไหลขอ
จับจับมันขึ้นมาได้
ขอมึงป้ายแดงก็ไม่ได้ โอ้
โอ้ เกินไปคุณนะอีกเยอะ
ได้ได้เจออีกเยอะไหม
เจอกระนุยด้วย
เจอไหม เขาไปไหน เขาไปทำรายอะไรนั่นบ่รายการบ่
อะ ไปทำรายการพอดี ผมไปซื้อเสื้อ
อ๋ออยู่ไหน
อยู่ที่บ้านเขานั่นแหละ
อ๋อเขาเขาคนที่ไหน
อยู่ไหนสุรินทร์
คนสุรินทร์ติดกับบ้านติดกับบ้านผม
โอ้
เอาไอ้พี่ต้อมก็เป็นคนสุรินทร์ป่ะ
เลย ใช่
อ๋อ
ไม่บ้านเมียแกอยู่นู้น
อ๋อไอ้คนขายขาวๆนั่นเมียแกจริงดิ
อืม
ใช่
อ๋อ
เมียแกตัวเล็ก
ไอ้ที่แสดงด้วยกันนะ
ๆ ไม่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 ได้แสดงด้วยกัน
วันนี้คนละคน คนละคน
โอ้โหมีรถครอบครัวด้วย
ลกหน่อยนะ
ไม่ครอบครัว
เฮ้ยมาฟูนเหรอ
ไม่ใช่ไปซื้อมาใส่สไลด์
อันนี้คือเวลานั่งก็คือนั่งอย่างนี้
ไอ้นนท์
ใช่
นอนนั่งนี่เมื่อคืนมาด้วยกัน
อ่ะพี่วุฒิด้วย
พี่บูธแกมารถเก๋ง
เจเอ็มสวยกว่าเดิมหน้าเปลี่ยนเลยดิจำไม่ได้นะเอาให้ถ้าคือหันหน้าไปฝั่งนู้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเอาบัง
แบบเปลี่ยนเลยอ่ะ เปลี่ยนมาเยอะเลย ไม่เจอกัน
ได้ได้เมียใหม่
นี่ใหม่
ไอ้นี่
เออ
เปลี่ยนหัวเสียงกงใหม่
เสียงหัวเสียงกง
หัวเก่ามันผุ
วันนั้นวันนั้นไปบ้านก็เจอแต่หมากับเพะ
อืม
เอ
โอ้
อ
มันก็ทักทาย
ที่ไปกับแซม
ก็เวลาไปก็ไม่ไม่บอกก่อนเนาะจะได้อยู่
โอ้
มันมันก็ทักทายอยู่เป
รอ อ๋อ ไอ
เออ
ะ
ไอจบา
อืม
มันจำได้ไหม
ฮะ
มันจำได้ไหม
ไม่รู้แล้วมันจะกัดอย่างเดียวเลย
ลองปล่อยออกมาสิ
เจอแต่ลูกน้องก็เลย
เออ
ได้ถ่ายได้คลิปหนึ่งก็เลยกลับบ้าน
ไอเสียเป็นคนได้
อืมไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแบบ
เออก็ไปเล่นไป
มาอะไรวันนั้นอ่ะ รีแมป
วันนั้นไป remap รถ
อ๋อ
อ๋อ
เลยบ้านเสี่ยทอปหลังเก่าเลี้ยวซ้ายมีรถขนวัวคันสีม่วง
อ๋อ บ้านธรรมไทย
อ๋อเลี้ยวไปนิดเดียว
อ่า
เลี้ยวไปปุ๊บเจอเลยตรงมุม
เอ๊ะบ้านใครวะ
บ้าน
อยู่ขวามือ
บ้านนิดบ่
อยู่ซ้ายมือเลยอยู่ข้างคลองนั่นแหละก่อนถึงบ้านป่านิดก็
ไปตะวันแดงสนุกไหม
วันนั้นก็ไปนอน
อ๋อ CHK สีม่วง
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ 7E
สีขาวเหรอ
สีม่วง
นึกว่าไอ้เจอกันอยู่ร้านเสียจู
รถใคร
ใครวะ สีม่วง
สีม่วงรถขนวัว
เป็นเขยบ้านนั้นปะ
บ้านอยู่ตรงนั้นเลย หลังที่สามที่สี่นี่แหละ
เขาพาไปเที่ยวเหรอ
ใครพาไปเที่ยวหืมพี่ไปไก่เซมสองคน
วันนั้นน่ะ
ไปเที่ยววัด ไปเที่ยววัด
เที่ยววัดก็ไปไก่เซม
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระ
อืม
แล้วก็ไป
ไหนไหนกุญแจรถใหม่เอามาดีดิ
หาเล่น
ไหนเอา โอ้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอว่าไว้เพียงเท่านี้ก่อน
แจรถใหม่มาดู
ธุระกับเสี่ยทอปก่อนบ๊ายบายเลิก
แจรถใหม่มาดู
ขอดูหน่อย
ไหนเอาดูหน่อย
โอ้มี
มีหลายกุญแจมาก
ของหลาน
เออโอ้ออกกรุงเทพเลยนะ
ใช่ที่สี่พัน
เฮ้ยเฮ้ย
อีซูซูไหม
สี่ประตูไหมเออ
สี่
อย่าไปเอาแคปมันกำลังมีประเด็น
อีซูซูไหม
ฮะ
อีซูซูเหรอ
อีซู
อ๋อ
เอาอีซูไม่ให้เอารุ่นอื่น
ท็อปไหม
ท็อปไหมท็อป
อยู่ไหนน้องจอกวะ
ต้องจบ
ที่ไปกินข้าวเมื่อคืนนะ ก็เลยพาเขาไปซื้อ
ใช่
อืม
ร้าน
ได้มาวันไหนทีเนี้ย
ไปหาทีมงานนั้นไป ทีมงานที่อยู่อันนั้นนะเออนั่นที่เราไปเป่าอันนั้นนะสีซอกันนะเห็นไหมอยู่บอวินนะเออบอวินนะ
ที่ไหน ระยองนะ ก็นี่แหละ ก็ว่าจะไปเที่ยวกันอยู่
ไปกับใครบ้าง
อยากไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
ไปไหม
ไปไหม
ไปบ่ไปกับไป
ไปกับไป
ไป
สีไปย่างอหย่างล่ะ
ไปต้นละไม่ได้ยากเด้อล่ะ
เออ เป็นยังไงรถพ่วง ใกล้เสร็จยัง
ไปเสร็จยัง
อืมรถพ่วงที่ไหน ไม่ใช่ของพี่ของเขา
ไอ้
ของเขาไม่ใช่นะ
ของ
แค่ไปถ่าย
ของลูกค้าเหรอ
เฉยๆเออลูกค้าเฉย
อ๋อ
เออ
พาลูกค้าไปจบ
ๆเออลูกค้าเฉย
พาลูกค้า มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ลูกค้าของเราใช่ไหม
ๆเออ
มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้จะเสร็จอ่ะ เห็นถ่ายรูปลง
อืมก็ตามที่เห็นนั่นแหละ
เอาตอนนี้ไง อัปเดตให้ดูหน่อย
ใช่ไหมเสีย
ใครอะ
มีมีแต่ระดับอาเซีย
ไปดู
มีแต่ระดับอาเซีย
ใช่
เท่าแก่ระดับเท่าแก่เอารถมา
เออแต่รถทีมนั้นทำไมเขาไม่เอาลงอ่ะ
กลับบ้านหมดแล้ว
เออชลบุรี
คือแท็กมันสั้น พอเราสุดไปปุ๊บ
กลัว
กลัวเบรกไม่อยู่หมุน
เห็นเห็นคันนั้นแล้ว เกือบเกือบ
ใช่ เกือบไง
ไอ้คันที่สิบเอ็ดวิอ่ะ
ใช่
เออ
คุณทำได้อยู่แต่ว่า
ถ้าเกิดมันพลาดมาล่ะ
ใช่
ทำไมไม่ให้วิ่งแข่งนี้อ่ะ
ใช่ มันจะน้ำหนักมันจะเตะเลย
น้ำหนักมันมันได้แค่สิบตันเองไม่ใช่เหรอ
อ๋อเขากลัวเขากลัวแท็กมันแตก โอ้ยมันไม่ใช่รถขนดินเนาะ
เออ
ไม่รู้เขา
เขาว่าอันนี้มันรับได้แค่สิบตันไม่ใช่เหรอ
สิบไม่สิบมันก็ไม่แตก
ได้ยินเขาประกาศ
โอ้แค่สิบเอ็ดตันมันจะไปเตะอะไรรถมันจะไปน้ำหนักอะไร
ดอก รถเออ
รถมันวิ่งผ่านเฉยๆ
รถ
มันไม่ได้แบบ ค่อยๆวิ่งนี้ที่ไหน
เขาเลยไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข่งเพราะว่าน้ำ
ใช่
โอ้
รอสนามหน้า
หนักถึง
เสียดายเนาะ อยากอยากดูหัววิกเตอร์สีเขียววิ่งอะ
พี่ลองชวนเขาไปบุรีรัมย์อะไปดิวกับป๋าเจไว้อะไว้บ้านเราอะเขาจะไปไหม
เราไม่กล้า เราไม่รู้จักใครด้วยเลย
มันไกล เออ มันไกลเนาะ
มันไกลด้วยเลยทางนี้โซนมันเยอะ
ถ้าเป็นทางนี้มันจะรถแรงๆทั้งนั้นเลย
เบิดไป
เหลืออีกสี่นาที
ตามไปก่อนตามไปก่อน
โอ้
อ่าเอาให้คุยธุระกันก่อน
ย
เออ ส่งหนึ่งรับสอง
อันนี้เวลา เวลาหนีบหนีบใจไง
นี่ปาก
นั่นไงปกเสื้อเลยนะ
นี่ปากคุยเอออย่างนั้นแหละ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีน้องประชาชนนะเสี่ยว
เออ ต้องทำอย่างนั้นแหละ
เออนั่นแหละ
ฮะ
ถ้าหนีอย่างนั้นแหละ เอออีกคนนึงก็หนี
เอออีกอันนึงอีกอันนึงก็หนีบข้างบน อีกอันนึงหนีบข้างเทิง
เกินไปหัวหนาอืม อยากได้ไหม
อันนี้
มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ
อันนี้มันแปดพันกว่าบาทซื้อซื้อใน
อันนี้แพง
Shopee ละห้าร้อยบาทพี่
ยี่ห้อเดียวกันไหม
ไม่ อันนั้นมันจะใช้ง่ายกว่า
อ้าว
อันนี้มันแพงแต่มันใช้ยาก แบตก็หมดง่ายเนี่ยวันนั้นอ่ะ
เออ
ผมไปทำคลิปอยู่เชียงกงสระบุรี พูดกับเขาเปล่าเปล่าเปล่าทำไมเนี่ย ดับไปแล้วไม่ดู
อันนี้มันสำหรับ iPhone
ของเขามีเสียงของเราไม่มีเสียงได้พาเขาทำใหม่อีกรอบโอ้โคตรเซ็งเลย
นี่แหละ มันจะเสียตรงนี้แหละ
มือกล้องอ่ะ ที่จริงมือกล้องต้องเป็นคนดูไอ้นี่ด้วย ดูไฟด้วยถ้ามันหมด
มันจะกระพริบเหรอ
ถ้ามันหมดมันก็เป็นอย่างนี้เลยไม่มี เออถ้าถ้ามันติดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้า
คือพูดรู้เรื่อง
เออ
นี่ใช่ไหม
อ่า แต่ถ้ามันหมดอย่างนี้คือไม่พูดยังไงมันก็ไม่เข้า
อ๋อ
ผมก็เลยพาเขาไปเดินอีกรอบนึงโอ้โหเซ็งเลย
แล้วก็เดินอีกรอบหนึ่งก็คำพูดก็ไม่เป็นคำพูดเดิม
ไม่ไม่ไม่ตัดตัดเลยสั้น
ก็ได้ยิน
ๆ เลยที่แรกทำคลิปยี่สิบนาที พอไปอีกรอบนึงขอสิบนาทีพอเขาบอก
โอ้เสียดาย
มันมันได้พูดไปแล้วเนาะเราก็ไปลื้อกลับออกมาไม่ได้อีกแล้วคำพูด มันไม่มีใหม่ไม่มีเสียง
ถ้าถ้าตัวนั้นไม่
แล้วเกิดมันตัดอย่างนี้มันก็ยังอยู่อีกตัวหนึ่งมันก็ยังได้ยินแค่ตัวเดียว
ได้ยินพี่แต่ไม่ได้ยินผม เวลาผมถามคำถามไปเนี่ย ไม่ได้ยินเลยกล้องอะ
ก็ได้กินแต่อันที่มีในแบตเตอรี่
แค่นี้นะ
ผมอ่ะ อ่า
เออ
แค่นี้ไม่ดูดเหรอ
ไม่ดูดเนี่ย มันเอ้าผมเป็นคนถ่ายไงเขาเป็นคนยืนอยู่นู่นไง
ไกลไหม
ไกลระดับรถนู่นเลย
ไก่
เห็นตัวเขาอ่ะยืนถือกล้องแล้วเห็นตัวเขา
เออ
ระดับนี้
ปกติเราก็สัมภาษณ์มันก็ต้องเข้านี่นะแล้วก็ไปเข้านู่นไอ้นี่ไม่เข้าไม่มีเสียงเลย
เออ
ก็เลยตัดโอ้เสียดาย
มันเชื่อมต่อคน
อืม
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
มันแบตแบตหมด มันต้องเป็นไอ้นี่
ยังไง
มันต้องเป็นเสียบ
เสียบก้น
เสียบก้นโทรศัพท์
อ๋อ ไอ้ที่มีเสียบก้น
เออ แล้วก็เป็นสายออกมายาวๆสองเมตรน่ะ
เว้ยอันนั้นมันกับกับมันไม่ใช่เป็นสายมันมันมีบลูทูธอยู่
เห็นไหมพอเวลามันกินข้าวอ่ะ
แล้วแล้วไอ้นี่มีตัวรับไหม
อะตัวไหน
ทางนี้
เอานี่ไงตัวรับมันอยู่ในนั้นน่ะแท่งสี่เหลี่ยม มันเป็นของใช้กับ iPhone อย่างเดียว
เสียบใส่หูดังอันนี้
นี่
อ๋อ
ใช้นี่คือเครื่องรับ
อันนี้มันมันเสียบใส่ก้น
อันนี้คือเครื่องส่ง สส่งสองรับหนึ่ง
อันนี้มันสำหรับ iPhone นะ
สำหรับ iPhone อย่างเดียวเนี่ย
ซื้อมาใช้ไม่ได้นะ Android
พี่ต้องซื้อของ Shopee ไม่ไม่แพงประมาณแปดร้อยกว่าบาท
ที่เฮาซื้อห้าร้อยเหมือนเอ็มติระเบิดใช้อะ
เอออยุใส่อะไรนะ
อยู่เรือน
เหมือนกันเลย เป็นไม้
ไม่เหมือน
อันนี้อันเนี้ย ข้อเสียมันก็คือลม เวลาลม เสียงลม แต่ที่มันมีหุ้มเป็นนั่นน่ะฟองน้ำอ่ะ อันนั้นอ่ะ จะกันลมดี ไอ้ที่พวกรีวิวกินเคี้ยว น่ะเอาติดไว้ตรงกระเดื่องอันนั้นแหละ อันนั้นดี
อ๋อ
เอาแบบนั้นแหละแปดร้อยกว่าบาท อันนี้หกอันนี้แปดพัน เอาไว้ซื้อต่อแปดพัน
FC คนไหนนะครับ เจอตรงไหนถูกๆครับ บอกผมแนว
Shopee Shopee
อืม
พี่บอกเลยไมค์ไร้สายของรุ่นเนี้ย
ไม่ไร้สาย
Shopee เนี่ยไมค์ไร้
ถ้าไม่มีสายก็
ถ้ามันมีสาย
ถ้าไม่มีสายมันก็ต้องเดินไปด้วยกันเหมือน
ผมผมว่าจะลองหูฟังดูอ่ะ
ลาก
มันจะเป็นยังไง
หูฟังแบบไหน
หูฟังบลูทูธอ่ะ
อ๋อไอ้ที่ยัดเข้าไป
หืม
เออ
เก็บหูนะทำไม
จะลองดูไง
พูดอยู่ในนี้ฟังในนี้ไม่ทำ
เออ เพราะว่าผมเคยใช้หูฟังระยะ ประมาณนี้ไปหารถเก๋งอะได้ เนี่ยเนี่ยไอหูฟังเนี่ย
ที่จริงแล้วไม่ต้องยืนไกลขนาดนั้น ถ้ามือกล้องถือ
พูดถึงอะเออ คือ
พี่เข้าไปดู Shopee เยอะแยะเลย
คือไมค์มันพูด แต่ผมยังไม่ได้ลองไง ผมมีอยู่สองตัว
อ่า
เออไอ้นั้นผมซื้อมาสามพันกว่าบาท ว่าจะเอาลองแสบเชื่อมบลูทูธ
พี่มันต้องใส่ไหม เพราะว่าเวลาบางทีพี่ไปอยู่หลังช้างนู่นพูดตะโกนไม่ได้ยินหรอกมันต้องพูดเบาๆคนถือก็ถืออยู่ไกลๆนี่พี่ไปอยู่หลังช้างพี่ก็พูดไปของพี่เลย เวลาเราขับหกล้อปุ๊บเราก็ขับไปเลยไอ้คนยืนข้างนอกก็ยืนไป
อืม
ได้ยินยี่สิบเมตรได้ยิน
อืมไกลเกินไม่ได้
ไอ้อยู่ในแท็กเนี่ยพี่พูดอยู่ในนู้นน่ะ
มันกี่โมงแล้วนี่
กล้องอยู่นี่ก็ได้ ได้อยู่
ใกล้ถึงเวลาแข่งนะบ่ายสองครึ่ง
แข่งตัวไหนนี่
นี่บ่ายสามแล้ว เอ้าแปลว่าบ่ายสามครึ่งเหรอ
บ่ายสาม
บ่ายสามครึ่งไหม
เนี่ยแท็กเนี่ยตอนเนี้ยเขา qualify ทางนู้นเขาจะคัดให้ได้สี่คัน เพื่อจะเอาสี่คันเนี่ยเข้ามาในนี้ ให้เหลือสี่คันเข้ามาในนี้แค่นั้นสิบล้อให้เข้ามาแค่สี่คัน
คุณทำไมคุณไม่คัด
ใช่แหละเขาไม่พอใจเขาไม่เอารถลงเห็นไหม
ไปแล้ว
เออเขาก็ชวนกันไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ตอนผมเดินออกมาเนี่ยเขากำลังไปกำลังหนีไปฝนก็กำลัง
ไป
เนี่ย
จบคลิปเห็นเนี่ย
จบคลิปครับ
โอเคค่ะพี่น้อง
เอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจช่างเหี่ยวด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
สู้ๆครับตอนนี้นะครับ
ตัวคนเดียว
ใช่ครับเราก็อุปสรรคมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ
ตัวคนเดียวแต่ไม่หัวกระเทียมรีบเด้ตัวคนเดียวแต่เพื่อนเยอะ
เออ เราก็
เออ
เพื่อนยังเยอะเหมือนเดิม
ไปหาใครก็เขาก็ต้อนรับเหมือนเดิม
เราก็ยังเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมผมก็ยังเหมือนเดิมครับ
อืม
ใครจะทักทายยังไงก็เข้ามา
ไม่ใช่ว่าคนเดียวกระเทียมรีบเด้
ทักทายกันได้ครับ คอมเมนต์ด่าในช่องผมเยอะๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
โอเคค่ะ